สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องกิ๊บเก๋ยูเรก้านะคะ
มันยังละหัน
ค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำคลิปแกล้งคนกันนะคะ แต่ก็ไม่บอกนะคะว่าจะแกล้งใคร ก็โอเคแล้วก็มีนัดกับพวกอีแทนด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะไปทำคลิปแบบไปเที่ยวไปกินไปเล่นกับเพื่อนนะคะเพราะหลังพวกอีแทนเลิกเรียนนะคะเพราะว่ากิ๊บเก๋ก็เพิ่งทำอะไรเสร็จใช่ไหมล่ะตอนนี้ก็แบบพวกอีแทนก็เลิกเรียนแล้วยังไม่กินข้าวตั้งแต่เช้านะคะ ก็จะพากันแบบไปเดินเล่นแถวเซ็นทรัลบ้าง แล้วก็จะไปหาอะไรกินกันบ้างนะคะ ไม่ใช่กินกันนะของกินนะคะน้องๆอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะคะพวกพี่ยังพากันโสดอยู่เนาะโอเค ถ้าใครจะจีบได้นะคะ แล้วก็มีน้องปลายสโลนะคะ ซึ่งแบบเลิกเรียนแล้วนะคะ นี่ก็นั่งทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะคะแบบ
นั่ง
ส่วนนาโนก็เป็นคุณผู้หญิงนะคะ ที่ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะดู ผมของนางนะคะยังก็ไม่กลัวนะคะงั้นเราก็ไปเจอกันที่เซ็นทรัลเลยค่ะทุกคน ก่อนจะไปนะคะ ก่อนที่จะไปเซ็นนะคะ ยังไม่เสร็จเลยนะคะ คุณผู้หญิงยังมีผมอยู่นะคะทุกคนดูสายตา คู่บาเอ้ยฝ้าวเนี่ย เป็นบ้าเหรอโอเคค่ะทุกคนไปเจอกันที่เซ็นทรัลเลยค่ะค่ะทุกคนก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปรับชมคลิปนะคะกิ๊บเก๋ก็มีเกมดีๆมาแนะนำนะคะ ของ @55 FIFA Game นะคะ เป็นเกม Spartan King นะคะทุกคนแค่กด speed เรื่อยๆก็ได้ point มาเล่นแบบง่ายๆนะคะ ทุกคนแถมยังมีบริการ True Money Wallet ด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีแอดมินตอบตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ทุกคนอย่าลืม add ไปนะคะ 55 FIFA Game นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เดินเข้ามาข้างในแล้วนะก็พวกอีแทนอยู่มุมนั้นนาโนเดินอย่างออกหน้าไปก่อนแล้วนี่นะคะทุกคนอันนี้ก็คือหน้าของอีแทนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีเวนต์นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นยิงแพรวคายักนะคะทุกคน ตาลูโตนแล้วสูอันกับผู้หญิงเขาอันกวีผมท่านได้แล้วอยู่ตั้งแต่ยุหอท่านได้แล้วจนไฟดับยังหวีมาแล้วอยู่ท้องก็เอาไปขายเมื่อนั้นเรียกผู้ซ้ายเรียกผู้ซ้ายเอามาใกล้ๆมาฟังใกล้ๆมาฟังใกล้ๆ
ไปจ่ายค่าเทอม
เอาท้องกันไปขาย
เอาไปจ่ายค่าเทอม
มันปลอมมันไม่ได้
ไม่ให้ค่าตัวผู้ชายก็บอกพี่แทน
ไปใจค่ะเธอแพงผู้ซ้ายน่ะฟังกลนะ
เอา
อีเพชรเพลงค่ะขายโต ขายโตอันตรงกว่าเทคนิคเลี้ยงอีแพ้วคือกัน อันเดียวกัน
เอา
ยังสีขายยังอันนี้กับเวิร์กบอกคือกันส่งไว้เอาเงินไปให้ผู้ซ้ายอันนี้นะ เซอร์โน ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งปังปัง
ถูกแต่
แล้วเราก็จะขึ้นไปนะพี่เกดจะไปกินพิซซ่ากินข้าว ไป ส่วนพ่ออีแพนก็มานั่งดูกิ๊บเก๋นะ
เออมา
ทุกคนเราก็จะให้นาโนพาขึ้นไปก่อนนะคะเราก็จะคุยกับอีแทนกับพ่ออีเวนต์เล็กน้อยนะคะ ทุกคนเอาอีแทนนี่ค่ะ โอเคนะคะ ทุกคนเราก็จะมาทำคลิปแกล้งนาโนนะคะ จะมาบอกรักนาโนกับอีแทน อีเวนต์กับมาปะนี่อีเวนต์กับมาร่วมแผนเนาะเขาสิจะไหนให้มันแบบโวยวายเขาจังสิล่ะ มันจะหาขึ้นลิฟต์อยู่เข้ากับเสียงดังมาก
อีแทนต้องเทียบ
อีแทนตรงเหตุแมนมึงอ่ะทำให้มันโวยวายที่สุดตรงนี้ให้มันหนหวยแล้ว
ก็ต้องโอนหัวมันบอกว่า
ต้องไปแบบ
รู้กันนะคะน้อง
จูจีจูจีมัน
แมน
นาโนมึงรู้ไหม
มันยังไม่ทันได้กินเข่ามันสิโมโหอีกถ้าเบิ้งตามมาตามมา
สิยามันกิน
ค่ะทุกคนแล้วก็ขึ้นลิฟต์มาแล้วนะคะแทนแล้วก็อีแทนอิ่มแล้วเนาะอีแทนก็ไม่ได้กินกับเราเนาะเราก็จะกินแบบ
บอ
กินน้ำเลย
ยั่วๆปังปัง
ขอกินน้ำเลยบ่มีเงินแล้ว
กูกินน้ำถามมึงไม่หนีเลย
บ่อยากเล่นน้ำซุ่มงงปึกปึกเอาเงินไปให้ผู้ชายเบิร์ดแต่กูก็โอนเทละ5-6 พันได้ล่ะ
เอา
เอามา
เปลี่ยน
จะฝักโอเคค่ะตอนนี้เราก็มาหาโต๊ะอยู่นะคะเรามากับน้องจินนะคะเรากำลังดูว่าเราจะนั่งโต๊ะไหนกันนะคะทุกคนน่าจะฝั่งนั้นมันก็ได้นะคะทุกคนโอเคตรงนี้ก็ได้ก็ต่อโต๊ะเลยโอเคคุณผู้หญิงอีกแล้วค่ะทุกคน ตลกแล้วเนาะ
ตอนแรกจะ
มันน่ามากค่ะ ตลกละเป็นต้มยำ
ได้ค่ะต้มยำกุ้งนะคะ
ค่ะพี่แล้วก็เอาเป็น
อาการ
รักการนาโน
นาโนเอามือมานี่
นาโนทำหัวใจ
นาโนเอามือมานี่ นาโนต้อง อันนี้เด้ต้องป้อนดิ
นาโน เลี้ยงพิซซ่าเก๋นะเก๋ไม่น่าเอาตังค์มา
พี่กิ๊บเกตถูกหวยจริง
แล้วมันถูกหวยอะไร
สู้อะไรเนาะบ่แม่นบอกบ่แม่นบอกได้ซื้ออยู่บอก
100,000 ฮะ 100,000
โอ้100,000 หมายถึงงวดหน้าใช่ไหมกูได้100,000น่ะ
นาโนต้อง
โอนาสิบล้าน
อีพี อย่างแน่
อย่าทำ
โอ้ยเต็งมันผลักเขาเจ็บ
อย่าทำแฟนเขา
เต็งเจ็บมามันผลักเขาอ่ะ
เตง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 
เออ
เค
ค่าไหนตี
ไม่บอก
มึงดูนี่ส่งเลขอันแม่กูว่าเคมึงมีเลขในดวงใจบ่นี่มาแม่งวดนี้บ่มีบ่ฝันวางสิ17บ่ซื้อ
เอาเถียงกันเรื่องเลขมานี่นะ โอเคค่ะงั้นเรามารอตอนที่แบบ
เดี๋ยวเราไปดู
พิซซ่ามา นาโนไอเซลไออีแพลให้ดีแบบเป็นเสียงผู้ชายนะ
เอาเลขบัญชีมาแม่
ยังไง มันจะโอนให้นาโอนั่น
บอกผู้สาวครับโอนเงินให้หน่อยครับเบ้าคันสั่นบ่ได้เงินมา
โอนตังค์ให้หน่อย
บอกผู้ชาย
เบ้าเสียงผู้ชาย
ใช่อะไรพูดไม่เป็น
กูให้มึงแอปอีห่า
ไม่ พูดไม่เป็นว่าเอาอย่างไอเขา
เอาซะเอาแต่ไหนแพ้ก็ได้
เอามาแทนอีแทนอีแทนอีแทน
แทน
นี่อย่าง
แอปอันเสียง
ผู้สาวโอนเงินให้หน่อยครับ
ผู้สาวโอนเงินให้หน่อยครับ
ผู้สาวโอนเงินเนี่ยครับ
นาโนมานี่เสียงนาโน
ไม่ต้องที่รักไม่ต้องโอนเดี๋ยวเขาโอนให้ก็ได้
โอนมา10 บาทมาอีห่า เอาเลขบัญชี
เอา
เลขบัญชี
ไปไหนไปด้วยออกช่วย20
ไปไหนไปด้วย
ออกไป
ไม่ออกช่วยก็ไป
ดูสันจมูกนะคะคลินิกไหนจะเข้า
อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่อย่าบูลลี่
แล้วก็มีแล้วก็มีแล้วก็มี
เบื้องนั้นออกไป ไม่ไหวแล้ว
แล้วก็มี
ต้องกินด้วยกัน
แล้วก็มี
มีแต่หูดัง
แล้วมี ปิดไว้นะนี่
ธนาคาร
ดูอีแทนถอดแมสให้ดู
ระหว่างที่รอพิซซ่านะคะทุกคน อีกแทนดังโด่งคือกูแล้วว่าได้แนวกูมา ค่ะทุกคนก็ถึงแล้วนะคะ อาหารก็ถึงแล้วเดี๋ยวเราสั่งมาแค่2-3อย่างเองนิดเดียวไม่ได้สั่งเยอะถ้าไม่อิ่มก็จะสั่งเพิ่มไง
โอ้ my god
แต่ว่าแพลวยังไม่ได้แก้วน้ำนะคะทุกคนนาโนเสียสละเนาะ
ดูหน้าน้องไปนะคะหน้าบูดมาก เสียใจ
ให้แพลวเนาะนาโนให้แพลวเนาะ
ให้เลยให้เลย
โควิดวะนี่
นาโนก็ไม่ได้กินอะไรนะคะ โอเคงั้นนาโนตักก่อนเพื่อนเลยตักหนักตัก
เดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวอ้วน เดี๋ยวอ้วน
ทำไมตักทำไม
อะไรอันนี้คืออะไร
เอาไว้แทงคอมึง
แทงหีไม่ได้
ไม้ลูกชิ้น
ในหีขอดูฟรีหน่อย
พูดไม่พออีกแล้วทุกคนดูหน้าน้องปายสิเอาพี่โน้ตทำอะไรพี่โน้ตทำอะไรเนาะเอา
ง่วง
อีแทน เอาอย่างวะ
หรืออยากได้ชิ้นนี้ เอาก่อนนะเนาะ
มึงก็เอาก่อนเลย
เออเอาก่อนก็ได้
ไม่
อ่า
เอาให้แทนให้แทน
เออเออเออ
นี่แหละ
ดีดีดี
เอาตัวนั้นมาแน่จะชิ้นหนึ่งแพลว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องกินไม่ต้องกินนี่ดี
อ่า
เนาะ
เอาเออเออใช่เมื่อกี้ใครตัด
จะกินต้มยำ
กูตัก ไม่ต้องกินหรอกไม่โอ้ยอยากกินอันนี้
เอาทีนี้เอาทีนี้
อ่า
อ่ะ
จะตากกันมาอันนี้
จะเอาทีนี้ โอ้กระดาษทิชชู่
ไม่ต้องกินนะโนอีหลี
ไม่ได้
เออกินละ
วันนี้จะได้กินไหมดู
ก็ไม่ต้องกินดิ
มันใหญ่ไปนะโนะ
No
มันจะอ้วน
มันไม่อ้วนอ้วนแล้ว
มันตกเหรอมันตกเหรอเขาบอกมัน
อุ้ยมันตกแล้ว
เอาที่เป็น
อันนี้มันใหญ่ไป
ขอด้วย เอาให้น้องให้น้องใหม่ให้น้อง
อ่
น้องไปเอาไหน
ปาย
ดูมันตกเลยแล้ว
ไปเอาไหน
อันนี้กุ้งเยอะอันนี้กุ้งเยอะอันนี้
อันนี้เยอะ
เอาอันนี้ก็ได้
อันนี้ไปนู่น
อ
น้องไม่ต้องกิน
ืม อืมดูมันเลอะมาละมันเลอะ
เครียดไหม เครียดทำไมเครียดทำไม
หมดแล้ว
นี่
งอนเราอีแทนมันสกปรกแล้ว นั่นน่ะน้อยเครียดเราไม่ต่างให้เลยแล้วเราน้ำเรา
สู้ๆนะ
อืม
กินปะ
ไม่กินแล้วเดี๋ยวติดเอง
เออไม่เป็นไร ทำเฉยๆแหละแต่จะกินเอง
อืม ไม่ได้ให้งง
อืม
เดี๋ยว
เอาดิ
ใครขโมยน้ำไป
จะได้น้ำจิ้ม
ใครขโมยน้ำ
เอาให้แพรไม่ใช่เหรอ
ใครขโมยน้
ยังไม่ได้ขโมยใช้หยิบมาเฉย
อะไรอ่ะ จิ้มอะไรอ่ะ
เนาะ ไม่ได้ขโมยเลย
I love you มีแบบอีกไหมอยากได้น้ำจิ้มแล้ว
ำอยากกินอันนี้ เนี่ย
อะไรอ่ะ
อื
รำคาญนะโนว่ะ
อ่ะพี่จิ้มไหม
รำคาญอะไรไม่ได้กวนใครเลย
ขอตัวไปกินก่อนนะคะทุกคนเราไปเจอกันข้างล่างว่าเราจะไปไหนนะหนองประจักษ์เหรอ
ใช่
โอเคไปหนองประจักษ์ไป
ไปเลยไปเลยไม่ไปด้วยหรอก
ไปปั่นจักรยานนะคะ
ใครอยากให้ไปน้ำเลย
ไม่ไปไม่ไปจะเดิน
แล้วแต่ไม่ต้องไป
ไม่กลับด้วยนะจะเดินกลับจะเดินกลับ
อยู่นี่เออเคมารับมันด้วยใครก็ช่าง
จะเดินกลับ จะเดินกลับ
อืม
ฮะ ทำไงใช่ปะ ฟ้าภาษาคือกินคำแน่แท้
สาวกินข้าวโปม แล้ว นี่สวยที่สุดในกลุ่ม อันนี้นะคะเพิ่งมาแต่เข้าเลยปะ
อยากกินพี่
เราเพิ่งมาจากเกาหลีนะคะ
มาจากเกาหลีเพื่อมากินพิซซ่า
อันนี้น้องไป
นี่มาจากไหนคะ น้องบ้านมาจากไหนเหรอ
มาแต่วิไลอะไรนะ
มาจากกระบอกไม้ไผ่นะคะทุกคน
วิไลชวนวัว
มีอะไรเดียวกันกับมึงตัว
หวีหูดังไงแท้ ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงหนองประจักษ์เป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคนแล้วก็โอ้แบบ สวยมากบรรยากาศแบบโคตรดีอะครับน้องๆแล้วก็เราก็มากับ หญิงสาวหลายๆท่านนะคะ ก็คนเดิมนั่นแหละพวกไปนั่งแดกพิซซ่าด้วยกันนั่นแหละแล้วก็มาดูพวกแม่ๆพากันออกกำลังกาย
สองมือรีวิวนิดนึงครับประมาณ2-3 นาทีก่อน
ก็ดีนะคะทุกคนแล้วก็แบบมีผู้ชายแบบโอ้โหโคตรเยอะดู
ด้วยน้ำค่อยๆถูลงไป
เยอะมากเสียงมันอาจจะดังนิดหน่อยนะคะทุกคนก็ รอพวกอีแทนมาแล้วก็เดินมามุมนี้ก่อนมาวางแผนกันนิดนึงก็ตอนนี้เราเดินมาสองคนกับน้องปายนะคะ
มอเตอร์ไซค์เอ้ยมอเตอร์ไซค์
จักรยานมอเตอร์ไซค์เอา ค่ะเราก็จะมาวางแผนว่าจะให้อีแทนอะแบบทำเหมือนผลักนาโนอะลงน้ำใช่ไหมว่านาโนจะโกรธไหมอะไรอย่างเงี้ยคอยรอดูอีแทนมานะ เดี๋ยวนาโนเดินตามมาละมาดูก่อนค่ะทุกคนอีแทนก็มาแล้วนะคะกับอีเบนขับรถช้ามากเลยสงสัยจะไปแอวผู้ชายมานะคะทุกคนก็แทนเป็นถ้ากูเป็นอย่างมึงข้างแคมซะแคมหวยอีเขาห้องอย่างน้องอย่างน้องบัส
โนภาษา
ข้างน้อง
โอ
ปาไปอีเบนปามานาโน
้ย
ข้างน้อง
ไปใส่
มานาโน
ว่ายปวดมากเลย
มานาโนมา
เพิ่งกินเสร็จนะคะทุกคนแล้วก็แบบ
น้องมา
นี่สวยไหม
นาโนทำไมอารมณ์ไม่ค่อยจอยวะ
อารมณ์ไม่ดี
เป็นเมนเหรอ
เป็นไร
เป็นเมนเหรอ
เอ อเป็นอะไรก็
เป็นเมน
ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เอาพัด
เอาดู
พูดดิ
อะไร
ไม่คุยด้วยแล้ว
นิสัยไหมถ่ายคลิปให้เสร็จก่อนจะอารมณ์เสียอะไรนักหนา
ไม่มีอารมณ์
มาเข้ามาอีแทนก็ไปจับอันนั้นแล้ว
จะนั่งก็นั่งไม่ใช่เดินไปเดินมาไม่อยากเดินนะนี่
อะไรบ่นอะไรนะโนะ
ก็บอกว่าหาที่นั่งไม่อยากเดินอ้อมไปอ้อมมา
ไม่พอใจก็กลับไปเดินกลับคนเดียวถ้าไม่พอใจไป
ก็บอกว่าให้นั่ง
จะนั่งก็นั่งสิเดิน
แล้วก็ไปวิ่งดิ
ลมเสียอะไรก็ไม่รู้แทนที่จะถ่ายคลิปกับเพื่อนๆเสร็จก่อนค่อยจะมาอารมณ์เสียไปอีแทนมาหาหนังปะมาถ้าลมเสียจะดับด้วยน้ำมา
เอา
แทน
ผักเลย
โอ้ยไม่เอาอยากกวนดีดูรองเท้าหลุดแล้วนั่น ไม่ต้องมาคุยเลยเอาดิยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
อารมณ์ไม่ดีอะไร
ไม่รู้
เป็นเมนเหรอ
นาโน
อย่ามากวนเลยใครกวนงอนทุกคนเลย
นาโนโดนแกง ดูแต่ละคน อะไร
มีแต่คนสิกวน
งอนน้องจิน แบบถ้างอนถ้าน้อยใจนะสู้ๆนะนาโนสู้ๆกำลังใจจากเพื่อน
ถ้าใครแกล้งจะเดินกลับแล้วนะ
อยู่
ขายของตอบลูกค้าอยู่อย่าง ใครเปิดเสื้อ
แดนเอ้ยแดน
อีแทน
มาเป็น feel แฟน
อีแทน ตัวเหรอ
คันรุนมา คันรุนมาเมื่อกี้แล้วเนาะ
คือทุกคนคะแต่มันก็งอนเชื่อสิ ดูมันเดินไปแล้วนะ
แล้วก็จะเดินกลับเองนะ ตอนนี้ขังพี่นาไว้นอกบ้าน
ไม่ต้องให้มันกลับบ้านเลยนะทุกคนให้มันงอน
มันเป็นรียูเฟส
อีเทน หนักบ่หนักบ่
หนักมาก
กระโดดสอง
ฟัง ช่วงผีหลอกแล้วผีกองก้อย
เอาพี่เป็นหัวจะเป็นทำไมเนาะเอา
มันเป็นรีธรรมดา
โอเคทุกคนมันงอนแล้ว แทนก็ต้องไปง้อนะคะ นู่นนะคะทุกคนไปนู่นแล้วค่ะแล้วน้องอ่ะเดี๋ยวอุ้มคออีกอุ้มมาดึง
เป็นคลิปที่หนักมาก น้ำหนักหนักมาก
โอเคทุกคนมาปิดคลิปเลยเร็วโอเคค่ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะถ้าคลิปนี้ถึง 1,000 และ ไลค์ใช่ ก็จะพากันมาแข่งกินมาม่าเผ็ดนะคะทุกคน
โอเคค่ะ
บ๊ายบายดีด้านุ
เรามาคุยเอายิลลี่มาง้อเลย